ผู้สื่อข่าวไทยรัฐค่ะ ไทยรัฐช่องเจ็ดช่องสามอมรินทร์ช่องแปด
ตระกูลใช่ครับเป็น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 ที่ของพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ก็แบ่งให้
มีอายุเท่าไหร่คะพ่อ แปดสิบแปด
จะลองลอง
เมื่อเช้าครับ เช้า
ทางด้านทิศใต้ ทางด้านของไอ้ฝั่งฝั่งห้วยฝั่ง
โอ้ยเพียของเต็มรถด้วยไปไปคุณอ่ะ ไปของเต็มรถนี่ไปใส่เนี่ยของ
งูเยอะมากเลยเห็นไหมนั่นนะตัวนั้นก็เป็นงูด้วยนั่น
ยังเห็นอยู่เลยยังเข้าไปดูเองยังเห็นอยู่เลย
ไหลมันขึ้นได้อีกแล้วมันบ่ลงเด่น ที่แรกน้ำมันอยู่ขอบนี่เนาะ
ตอนที่มาเอาของ
ตอนมาของมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเลย
แสดงจะเป็นเกิดปรากฏการณ์น้ำยำกันแน่เลย น้ำมันมาสองทาง
ปกติเขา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 ก็จะรู้ของเขาเขาจะไม่ออกมาเขาจะอยู่ข้างบน
คือเต็มที่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณสิบสิบกว่าได้
อบตอบตบ้านไผ่ก็เป็น
ไม่อันนั้นเป็นพื้นที่ท้ายน้ำน้ำจะไหลไป
เนี่ยมันจะตรง ตรงนี้มันจะมีอยู่สาม
ทัวร์ ไปไม่ได้เลยอ่ะใช้ไปอ่ะถนน
มิตรภาพอ๋ออ๋อหนูมาอยู่ค่ะหนูได้ลุยน้ำ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเยอะ
เราก็ต้องไปตัดหญ้ามาเลี้ยงเขานะ ชาวบ้านต้องไปหาซื้อหญ้าซื้อฟาง
อ้วนเนาะ อ้วนมากเลยทุกตัวเลย อุดมสมบูรณ์ดีอ่ะ
ครับแต่ว่าน้ำ
มาครับที่ขึ้นเลี้ยวเลยวะ กลับมาก็เดี๋ยวไง ว่าแต่ปีน
เคยน้อยยังไม่ได้เช็คสถานการณ์เลยนะคิดว่าของเขาไม่ มันมันท่วมไม่นาน
แต่หาโมงเช้าขึ้นก็เดี๋ยวเนาะ
อืมใช่
ห้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงเนาะเห็นว่าดีว่าตีนประตูแล้ว ใครวางที่ลงมี มีแต่มันขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆมัน ที่แรกไม่ได้ขึ้น
ครับคือคือคือฝนมันตกติดต่อกันมาสองวันแล้ว
อืม
ครับตั้งแต่วัน คืนวันอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
วันอาทิตย์แล้วก็ วันวันจันทร์
ค่ะ
เมื่อวานนี้ตกทั้งวันเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็พอ รุ่งเช้ามา น้ำมันก็เริ่มเอ่อเต็ม ลำห้วยจิกแล้วอันนี้เรียกว่าห้วยจิกครับ
อ๋อ
ตรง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 นี้ห้วยทราย มันเป็นน้ำที่ไหลกัน สองสองสายไหลมารวมกันใช่ครับ
เอ่อถ้าน้ำที่เข้ามาในห้วยทรายกับห้วยจิกเนี่ย มันเป็นน้ำที่เอ่อมาจากไหนคะพ่อ หรือเป็นน้ำฝน
น้ำห้วยทรายนี่เป็นหลักมันจะมาจากชลประทานบ้านนาโพ นะครับแล้วก็เป็นน้ำธรรมชาติที่มาจากทาง
ห้วยห้วยทราย
ใช่ครับ
มาจาก มาจาก
ชลประทานบ้านนาโพครับ
บ้านนาโพ
ครับแล้วก็เป็นน้ำธรรมชาติที่ไหลมา
น้ำ
มาจากรอบๆแถวๆนั้น
ฝนนี่
ใช่ครับำฝนอะไรนะ
น้ ที่เอ่อมาจากห้วยหนองอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เข้ามาในห้วยทราย
ใช่ครับ
ห้วยทรายก็เอ่อล้นขึ้นท่วมท่วมมา
แล้ว มันมันจะไหลผ่านใจกลางเมืองมาครับแล้วก็แล้วก็มาบรรจบกันอยู่ตรงนี้
ตรงห้วยจิก
ครับกับห้วยจิกตรงนี้
ค่ะ
ห้วยจิกนี่จะเป็นน้ำสายหลักเป็นน้ำสายใหญ่ ที่มันจะมาจากน้ำหลักนี่มันจะมาจากทาง ตำบลบ้านลานแล้วก็ อำเภอหนองสองห้อง
อืม
ครับ
ทีนี้อย่างเอ่อบ้านของคุณพ่อมงคลเองเนี่ย มีมีใครเจ็บป่วยหรือต้องย้ายที่พักอาศัยไหมคะ
เราไม่มีครับไม่มี
แล้วตอนนี้คุณพ่อมงคลไปพักอาศัยอยู่ที่ไหนคะพ่อคะ
อ่าแกแกออกไปธุระข้างนอกอยู่ครับพอดีตรงนี้ไอ้
อ๋อ
ไอ้แกจะเปิดร้านอาหารของลูกสาวคนโตแก
อ๋อ เปิดร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งใช่ครับเพิ่งเพิ่งเปิดได้อาทิตย์ที่แล้วนี่
อืม
เพิ่งเปิดวันที่เก้า นะครับพอดีลูกสาวนี่
อ๋อ อืม
เอ่อ
แล้วของร้านอาหารมีอะไรเสียหายมั่งครับพ่อ
ก็ มันก็ขนได้บ้างไม่ได้บ้างตามธรรมชาตินั่นแหละครับก็ช่วยๆกัน
อือฮึ อืม
ครับ
อืม
ก็ส่วนที่เหลือก็ปิดกลับมาเก็บไว้
แล้วถ้าหน้าฝนในแต่ละปีเนี่ย ด้วยความที่ว่าบ้านเขาอยู่ตรงกลางระหว่างห้วยสองห้วยเนี่ย
ครับ
ประสบกับปัญหาน้ำท่วมทุกปีไหมคะ หรือยังไงคะ
มันมัน มันก็เกือบทุกปีครับแต่แต่อย่างปีที่แล้วเนี่ยน้ำไม่ท่วมนะ
อืม
ก็ฝนตกธรรมดาไม่มีน้ำท่วม
อืม อืม
นะครับแต่ที่ท่วมหนักก็คือตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อ๋อค่ะ
ที่ว่าโพดุลนะครับตอนนั้นน้ำท่วมหนักมาก
ค่ะ อ๋อ
แถวนี้ท่วมมิดหลังคาหมดนะครับ
อืม
น้ำขึ้นไปจนเกือบถึง
ค่ะ
เกือบถึงโรงเรียนกรุณาศึกษา
ค่ะพ่อ
ครับ
อันนี้เรายังสามารถเดินลุยเข้าไปได้ไหมคะ
ได้ครับตรงนี้ก็น้ำจะอยู่ประมาณสักสักหน้าขานะไม่ไม่ ไม่ถึงเอวก็จะประมาณสักเมตรหนึ่งเนี่ยครับตรงนี้
อืม อืม
ครับ
บ้าน บ้านคุณพ่อมงคลอยู่กันทั้งหมดกี่กี่ชีวิตคะเนี่ย
เอ่อที่อยู่เป็นหลักนี่คือคือตัวแกกับลูกสาว
อ๋อ
ครับผม ครับ
พ่อกับลูกนะคะ
ครับ
ลูกสาวเพิ่งเปิดร้านอาหาร
ครับ
โอเคค่ะ ทั้งสองคนปลอดภัย